Welcome back to PeonyVlogs มา 2021 คลิปที่ 2 ค่ะ วันนี้เรามาเปิดคลิปที่โรงแรม Ibis สาทรมา staycation นะคะ
จริงๆ ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะมานอนช่วงนี้เลยนะ แต่ว่าพอดีคอนโดประกาศแจ้งว่าเขาจะทางการไฟฟ้าเขาจะดับไฟ วันอาทิตย์ทั้งวันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้ายันเย็น
ถือโอกาสที่แบบไฟจะดับทั้งวันมานอนโรงแรมสักคืน 2 คืนอะไรอย่างนี้ บวกกับกดราคาที่ Ibis สาทรแล้วมันไม่ได้แพงมากนะ สมาชิก Accor นะคะ จองมามันก็ได้ส่วนลดลงไปอีกเนี่ย เหลือคืนละ 700 เองนะ จ่ายไป 2 คืนก็ประมาณ 1,400 บาทเท่านั้น แต่ว่าไม่ได้รวมอาหารเช้านะคะ
ก็เดี๋ยวมา room tour กันตามสไตล์นะ ที่นี่ไม่ค่อยมีฟังก์ชันอะไรมากนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นแค่ แบบโรงแรมมาตรฐานเนาะ
สั่งฮาจิบังมากินที่โรงแรมนะคะ แล้วก็ลงไปซื้อพวกน้ำขนมน้ำแข็งอะไรเงี้ยที่ร้านสะดวกซื้อมาด้วย กว่าจะได้กินข้าวนะคะ ก็อาบน้ำจัดของนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้ว วันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ อันนี้เป็นมื้อแรกนะ ของเราสั่งเป็นชาชูเมนนะคะ ส่วนของแฟนเป็นเนงิชาชูเมน เป็นแบบแห้งนะ แล้วก็มีไก่คาราอาเกะกับเกี๊ยวซ่าค่ะ
Later.
ตัดภาพมาที่มื้อดึกเลยนะคะ หลังจากกินตอนเย็นไปก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะ เราก็ทำงานนะคะในโน้ตบุ๊ก
แล้วก็ขึ้นไปนอนเกลือกกลิ้งบนเตียง <laughs> แล้วก็รู้ตัวอีกทีก็หิวแล้วนะ ก็เลยสั่งของง่ายๆนะคะ ไม่ได้หนักท้องมากนะ ของเราเป็นปอเปี๊ยะสดนะ สั่งจากร้านข้าวมันไก่กวงเฮงนะคะ แถวประตูน้ำ
Tomorrow.
Good morning นะคะ วันนี้ตื่นสายมากนะ เพราะว่าค่าห้องไม่ได้รวมอาหารเช้าเราก็เลยไม่ต้องตื่นลงไปกิน
ตื่นมาก็บ่ายโมงกว่าแล้วนะ ก็เลยสั่งสเต็กนะคะ จากร้าน Eat MR มากินที่โรงแรมนะ
อันนี้ของเราเป็นสเต็กเนื้อ striploin นะคะ แล้วก็ของแฟนเป็น combination ของไก่ย่างแล้วก็ปลาทอด มีซุปเห็ดด้วยซุปครีมเห็ด ตอนนี้อยู่ที่ Central World เราจองคิวมากินร้านซูชิโร่นะ ที่เป็นร้านซูชิสายพานมาจากญี่ปุ่น
ได้ข่าวว่าคนรอเยอะมากนะคะ เราก็เลยจองออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชันของเขานะ สะดวกมากมาถึงตามเวลาก็คือได้โต๊ะเลยทันทีค่ะ
สายพานข้างล่างตรงนี้เราก็หยิบกินได้เลยนะคะ ราคาก็จะตามนี้นะคะ สีแดง 40 สีเงิน 60 สีทอง 80 แล้วก็สีดำ 120 ช่วงนี้เขามีเป็นเทศกาลอูนิด้วยนะ สายพานข้างบนมันก็จะเอาไว้สำหรับเวลาเราสั่งซูชิจากแท็บเล็ตนะคะ คือถ้าขี้เกียจรอว่าเมื่อไหร่ที่เราอยากกินมันจะวนมาเราก็กดสั่งได้เลยมันจะมาเสิร์ฟด้านบน
した部屋で目を閉じたまま考え
เรากำลังจะสั่งเมนูอูนินะคะ คือเมนูพิเศษสั่งเอาเลยแล้วกัน เพราะว่าจะได้ชัวร์ สั่งของหวานมาด้วยนะคะ ง่ายๆ ไอศครีมวานิลานะ 40 บาท แล้วก็พานาคอตต้า
僕らは何回だってきっと
ค่ะขออนุญาตทวนรายการนะคะจานซูชิสีแดงค่ะจะมีทั้งหมด
ครับ
9 ใบ สีเงิน 7 ใบ สีทอง 3 ใบ สีดำ 1 ใบของหวานจาน40 บาท 2 ที่ค่ะ รายการอาหารลูกค้าครบถ้วนนะคะ
เมื่อกี้ลงไปเดินดูไฟมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเรียกรถกลับโรงแรมแล้วนะ
ตรงนี้ข้างล่างเขาจัดเป็นแบบที่ขายของตกแต่งคริสต์มาสนะคะ เหมือนปีก่อนเราก็มา
เดี๋ยวจะแวะเข้าไปดูนิดนึงเผื่อได้อะไรประดับต้นไม้เพิ่มนะ
何年だってきっとさよならととも
หลังจากเดินดูมาแป๊บหนึ่งนะคะ ก็ได้ของมา2อย่าง เดี๋ยวจะซื้อ2อย่างนี้กลับไปเพิ่มที่ต้นคริสต์มาสที่บ้านนะ ขากลับเรามาใช้บริการของแคปนะคะ เป็นครั้งแรกที่ใช้แคปแท็กซี่นะคะ บนรถเขาก็จะมีที่กั้นระหว่างคนขับกับผู้โดยสารแบบนี้ด้วยนะคะ มีเบาะอย่างนี้เอาลงมานั่งได้2ที่นะ ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ล็อบบี้นะคะกำลังเช็คเอาท์เดี๋ยวเช็คเอาท์เสร็จก็จะนั่งรถกลับคอนโดเลย เป็นวันก่อน Christmas Eve นะคะ เราจะมาเปิดกล่อง Christmas Cookies ที่ pre-order มาจากร้าน Ladi เป็นร้านเบเกอรี่ใน IG นะ ร้านนี้เขาจะออกเป็นคุกกี้เทศกาลคริสต์มาสนะคะ ช่วงปลายปี เราเจอใน TikTok เราอยากกินมากก็เลย pre-order ไปสั่งมา 1 กล่องนะ เขามี 2 ไซส์นะคะ เป็นกล่องเล็กกับกล่องใหญ่ เราสั่งมาเป็นกล่องใหญ่เลยนะ เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดกล่องดูนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง คุกกี้ของที่นี่เขาจะเป็นสูตรของฝั่งยุโรปแท้เลยนะคะ วันนี้วาร์ปมาอยู่พารากอนนะคะ มาดูสไปดี้ เรากำลังรอเข้าโรงอยู่นะคะ ได้รอบบ่าย 2:20งั้นเดี๋ยวขอตัวเข้าไปในโรงก่อนนะคะ ออกมาเจอกันค่ะ
2 hours later.
ดูจบแล้วนะคะ จะบอกว่าในฐานะแฟนสไปดี้ตั้งแต่ภาคแรกสุดที่โทบี้แม็กไกวร์เล่นนะ คือดีมาก ใครเป็นแฟนสไปเดอร์แมนเราว่าแบบภาคนี้แบบน้ำตาคลอทั้งเรื่องได้เลยจริงๆนะ ไม่อยากพูดเยอะนะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็น spoil เนอะแต่ว่ายังไงภาคนี้ก็ต้องดูนะ เป็น the must
เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างนะคะ ว่าเขาแต่งต้นคริสต์มาสเพราะว่าตั้งแต่เข้าธันวาคมมาเรายังไม่ได้มาที่พารากอนเลย
วันนี้เรามาแกะกล่องพัสดุนะคะ จริงๆแกะไปแล้ว <laughs> ตอนนี้เป็นของออกมาแล้วนะคะ พอดีว่าสั่งแก้วน้ำไปจากใน Shopee นะ ใบแรกนะคะ เป็นแก้วทรงสูงเนื้อหนานะ เขียนเป็นภาษาต่างประเทศนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาอะไร แต่ว่าใบนี้น่ารักมาก เห็นในรูปแล้วชอบก็เลยสั่งมาเลย ใบนี้เป็นทรงแบบคัพนะคะ มีหูจับนะ แล้วก็สกรีนไลน์นะคะ Saturday morning ว่าจะเอามาใส่พวกแบบซีเรียลนม หรือว่าพวกโยเกิร์ตกินตอนเช้าอะไรอย่างนี้นะคะ สุดท้ายเป็นแก้วมีฝานะคะตัวของตัว body เป็นแก้วนะ ส่วนตัวฝาเป็นพลาสติก สกรีนไลน์ว่า eat drink love นะคะ เราว่าใส่นมสีขาวอะไรเงี้ยต้องน่ารักมาก feel คาเฟ่สุดๆ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งต้นคริสต์มาสเพิ่มนะคะ วันก่อนที่ไป Central World มาใช่ไหม แล้วก็ซื้อ ornament มาเพิ่ม2อย่างนะ รุ่นน้องที่รู้จักนะคะ ส่งเป็นคุกกี้คริสต์มาสที่แต่งหน้าเองมาให้นะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำให้ดูกัน อันนี้เป็นน้ำตาลที่เอาไว้แต่งหน้าคุกกี้นะคะ แล้วก็เป็นเกล็ดพวกเกล็ดน้ำตาลด้วยนะ เขาจะแพ็คคุกกี้มาในซองแบบนี้นะคะ ร้านให้ที่คีบมาด้วยนะคะ น่าจะเอาไว้แบบใส่พวกน้ำตาลเกล็ดอะไรอย่างเงี้ย ร้านเขาให้น้ำตาลเป็น3สีนะคะ มีสีแดง สีขาว แล้วก็สีเขียวนั่น <laughs> เดี๋ยวเราจะให้แฟนเป็นคนบีบนะ เพราะว่าส่วนตัวเราเป็นคนมือไม่นิ่งนะคะ ทำก็เละแน่นอนนะ แต่นี่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง ไม่เคยแต่งหน้าเค้กหรือว่าทำอะไรแนวนี้เลย <laughs> หน้าเหมือนผีเลย
อันนี้เหมือนพุงงอปังอะมันคือพุงงอปังอะขนมปังปลาที่ของเกาหลี หรือว่าถ้าเป็นของญี่ปุ่นคือไทยากินะคะ <laughs> กลายเป็นพุงงอปังไปแล้วอะ
จาก snowman ใส่เสื้อกลายเป็นพุงอปังไปแล้วนะคะ
สรุปแล้วนะเราว่า Christmas tree สวยสุดนะ
ถ้าใครสนใจอยากลองไปสั่งมาทำดูนะคะ ร้านชื่อว่า 21 August นะ นี่ contact ตามนี้เลย ขอบคุณน้องนอตอด้วยนะคะ น้องนอตอชื่อย่อ <laughs> น้องนอตอบอกให้ร้านเขาโน้ตเขียนแบบนี้มาให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู <laughs> Enjoy ครับ baby รู้เลยว่าติด TikTok ยังไงขออวยพรปีใหม่ล่วงหน้าทุกคนเลยนะคะ
ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของทุกคน แล้วก็ขอให้สถานการณ์โรคระบาดดีขึ้นกว่านี้ แม้ว่าตอนนี้จะมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามาแล้วนะ รู้สึกเหมือนอวยพรซ้ำรอยปีที่แล้วเลยอะเราปีที่แล้วเราก็ขอให้ปีนี้ดีๆ สรุปปีนี้คือรู้สึกว่าปีนี้แย่กว่าปีที่แล้วอีกนะคะ ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไปเร็วๆนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่ subscribe PeonyVlogs หรือว่าแค่ผ่านมาดูก็ขอบคุณมากแล้วนะคะ มีความสุขมากๆในปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ